สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ วันนี้เรามากับพี่โด ดาราประจำช่องนะครับ พระเอกใหญ่ประจำบ้านครับพี่น้อง องครักษ์ ที่ หลายๆท่านเห็นผลงานของเขาแบบ หาที่ติไม่ได้นะครับสำหรับพี่โด ล่าสุดก็คือ จัดการนะครับ งูตัวใหญ่เติมนะครับ ที่เขามาบ้านนะครับ โดก็ดีๆสองโตนะครับ เมียนเมาไป เรียบร้อยดีนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ยามเช้าๆนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มาได้จังไดล่ะนี่ <laughs> เบิ่ง เบิ่งสภาพดีๆ โอ้ย หลุดมาได้ยังไง ก็จังลามไว้อยู่เมื่อกี้ <laughs> ไปแล้ว โดกันดี เอาบรรยากาศเศร้าๆสดชื่นสดชื่นมาฝากครับพี่น้องเขาเริ่มสอดแล้วครับ นี่ เขามันตั้งท้องนะครับ สังเกตต้นมันกลมๆนะครับพี่น้อง ลำต้นมันจะกลมๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันห่อห่วง ห่อห่วงเขาอยู่ แล้วห่วงเขามันก็จะเริ่มแท่งขึ้นมาเรื่อยๆแท่งขึ้นมาเรื่อยๆแท่งขึ้นมาเรื่อยๆจนมาทะลุ ขึ้นข้างบนนี่ครับ แล้วมันก็จะโผล่มาแบบนั้น นั่น สองห่วงอันนั้นเป็นเขาอีหยังดอกนั้น ออกห่วงก่อนบ้านเขา ดีดิ ดีดิ เสียงใครวะ ฮะ เสียงใครวะเสียงดีจังเลย ฮะ เด็กหน่อย พุ่นนะพุ่นนะแอลเพิ่นเห็นลุงเดีย เพิ่นเห็นลุงเดียเพิ่นแอลอยากออก สามโต้ครับ กำลังหักเลย หูตกทั้งสามโต้ครับ สายเลือดลาบราดอร์นะครับปรุงทานัง เป็นทานังที่โอ้ยเนาะพวกสูเนาะ อยากโด คักขนาดนี่คักขนาด คือที่ต้องผูกต้องมัดดีๆไว้นะครับ เพราะว่า หน้านี่เพิ่นเพิ่นวางยาหนูนะครับ เพิ่นวางยาหนูแล้วบัดนี้ เฮาก็บ่อยากให้หมามันออกมานะ เพราะว่าหมามันออกมามันก็ซอกหากินไปทั่ว ซอกหากินไปเรื่อยนะครับ ซึ่งมันก็มียาเนาะ อันตรายนะครับ ก็เลยบ่อยากปล่อยเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็น ถึงชีวิตได้นะครับ ยาเบื่อ ไอ้ ปังต่อเนื่องนะครับ พี่น้องสำหรับ เลขธูปนะครับ ไปเวียดนามนะครับ เลขธูปเน้นที่สามนอยนะครับ นอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับเมื่อวาน ไปจบที่นอยวีนะครับนอยพิเศษนอยปก มิดเลยนะครับบ่มาไก่เลย แต่ไปจบที่นอยวีแล้วก็จบแบบสวยงามนะครับ เพราะว่า บ่าวโทนฝันว่าน้องมาขี่รถนะครับ ก็เลยจับทะเบียนไปใส่นะครับ เอาสองไปใส่เลขธูปเอาแปดไปใส่เลขธูปนะครับ แต่บ่คิดว่ามันจะมาออก ทะเบียนสี่โตเลยนะครับแปดสองสี่สอง ออกทะเบียนรถสี่ตัวเลยนะครับนอยวีเมื่อคืนนะครับโอ้ยถ้าแม่นบ่าวโทน ตัดสินใจซื้อแต่ทะเบียนนี่ก็น่าจะได้สี่โตนะครับ นิดเดียวครับพี่น้องเหลืออีกนิดเดียวครับสี่โตแตกแน่นอนครับช่วงนี้ สามโตแตกสองโตแตกกันต่อเนื่องนะครับมื้อแลงครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะจุดธูป ขอ โศก ไปเที่ยวน้อยอีกเหมือนเดิมครับสามน้อยเหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง น้อยปกติน้อยพิเศษน้อยวีนะครับสามน้อยนะครับถ้าหลุดมืออื่นจัดเล่าเน้นๆเลยครับ แต่ วันนี้ถ้ามาน้อยอีกนะครับ มืออื่น เฮาจุดธูปเดียวนี่แหละครับ พี่น้องให้ไปน้อยก่อนก่อนที่จะไปลาวนะครับ เพราะว่ามันจะออกเวลาไล่ไล่ไล่กันนะครับ ห้าโมงครึ่ง หกโมงครึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็สองทุ่มครึ่งนะครับ มันจะไล่กันเลยนะครับสำหรับสี่ สี่หุ่นนี่นะครับ น้อยพิเศษน้อยปกติน้อย วี ไอ พี แล้วก็ลาวพัฒนานะครับสี่หุ้นนี้จะไล่กันเลยนะครับ กะบริหารเงินดีๆนะครับ พี่น้องบริหารเงินดีๆ บริหารทุนดีๆนะครับ ทุน ซำนี้ อ้าวเราต้องซื้อซำใด ซื้อหุ้นนี้ซำใด ลงทุนหุ้นนี้ซำใดประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าหุ้นนี้พลาดอ่าก็จะมีทุนไปบริหารทุนไปหุ้นต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นนี้แล้วเข้าปุ๊บอ่าเราก็ดึง ทุนดึงกำไรกลับมาไว้ แล้วก็เอาอีกส่วนหนึ่งไปลงทุนต่อนะครับ ประมาณนั้นนะครับ พี่น้องบริหารดีๆแล้ว มันจะบ่เสียใจนะครับ จะได้เฮได้เฮงได้หมานกันต่อเนื่องยาวๆนะครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทักเฟซบ่าวโทนมาครับ ใครสนใจเสื้อนะครับ สนใจบัตรหมอลำบัตรแข็งวันที่หนึ่งนะครับ สนใจอยากร่วมบุญกฐินนะครับ สนใจวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะครับ ทักหาบ่าวโทนครับ Facebook เฟซบ่าวโทนนะครับ Facebook บ่าวโทนจะเป็นรูปโปรไฟล์เสื้อสีแดงนะครับ มีผู้ติดตาม สามจุดเจ็ด หมื่นนะครับ เฟซบ่าวโทนนะครับพี่น้อง จะหาดิของดีๆ หาแนวดีๆ มาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เคารพบูชากันนะครับสำหรับบ่าวโทนกะ ตอนเย็นก่อนนอนนะครับ ก่อนอาบน้ำบ่าวโทนจะถอดนะครับ ถอดแล้วก็อาบน้ำนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะใส่ เพื่อที่จะไออาบน้ำเสร็จนอนนะครับ อันนี้จะห้อยไว้หัวเตียงนะครับ สองเส้นนี้จะห้อยไว้หัวเตียงนะครับ แล้วก็ลูกกุญแจรถ ลูกกุญแจรถบ่าวโทนจะมีเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้น้ำเต้า จะห้อยไว้หัวเตียงคือกันนะครับ เพราะว่าหัวเตียงบ่าวโทนจะจะเฮ็ดเป็น เป็นตะขอหรือว่าเป็นไอเอาไว้ห้อยพวกวัตถุมงคลนะครับ ตอนนอน แล้วก็นอนตื่นยามมื้อเช้านะครับ ก่อนออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิใส่นะครับนี่ เป็นเป็นรุ่นตัวนี้นี่จะเป็นรุ่นหนุมานนะครับหนุมานโชคพันล้านหรือว่าหนุมานยอดรวยๆนะครับ นี่ตัวนี้เป็นหนุมานเงินหนุมานทองนะครับ พี่น้องอยากได้เงินอยากได้ทองกะบูชาไปลองบูชาแล้วบูชาเสร็จ ผู้ใดที่บูชาไปแล้วนะครับ สวดมนต์ท่องคาถาของหลวงปู่มหาศิลานะครับ คาถาพลิกชีวิตเศร้าแรงนะครับลองเบิ่งครับสามจบเก้าจบ แล้วระลึกถึงหลวงปู่นะครับ ระลึกถึงแบบใดตอนที่เฮาสวดมนต์น่ะให้คิดถึงหลวงปู่นะครับ เวลาที่หลวงปู่นั่ง เวลาที่หลวงปู่ยิ้ม เวลาที่หลวงปู่ไอ้แนมมาหาเฮาจังซี่เนี่ย แล้วก็ขอพรภาวนาขอพรหลวงปู่นะครับ ให้ลูกให้หลานมีโชค มีเงินสร้างบุญสร้างกุศล มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว มีเงินเลี้ยงดูบุพการี มีเงินใส่หนี้ใส่สิน ภาวนาขอหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวโชคต่างๆจะเข้ามาเองนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเมื่อวานนี่บูชาวัตถุมงคลจากบ่าวโทนไปพอวัตถุมงคลไปถึงเพิ่นทักมาทันทีเลยว่า พอรับวัตถุมงคลมาแล้วมีเงินเข้าบัญชีมา สามพัน เลยพุ่นนะ จากเงินอีหยังบ่าวโทนก็บ่ได้ถามเพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าแบบนั้นนะครับ แสดงว่ามีคนใส่หนี้เพิ่นนะครับ <laughs> โชคหมานครับพี่น้องขอให้มีโชคร่วมกันเนาะครับเนาะผู้ใดที่ผ่านมาเห็นคลิปบ่าวโทน หรือว่าผ่านมาเห็นโพสต์ทางเฟซบ่าวโทนต่างๆนะครับ อยากอยากบูชาวัตถุมงคลบ่มีทุนบูชาระลึกถึงหลวงปู่ศิลาครับ ขอบุญขอโชคจากหลวงปู่นะครับ แต่ว่าถ้าคิดจะทำอะไร ขอโชคแล้วถ้าได้โชคต้องไปทำสิ่งนั้นนะครับ แล้วเฮาสิมีโชคต่อเนื่องนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ